Pop Mart นะคะเราก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ คือเป็นบริษัทก่อตั้งโดยคุณหวังหนิงชาวจีนค่ะก่อตั้งตั้งแต่ปี 2010 ปีนี้เราก็จะเข้าสู่ปีที่ 15 อย่างเป็นทางการแล้ว เราเพิ่งจะขยายตัวเข้าสู่ตลาดต่างประเทศเมื่อ 9 ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ แต่ว่าตั้งแต่จุดเปลี่ยนก็คือ พอเราขยายมาสู่ต่างประเทศเนี่ยทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รับรู้และรู้จักมากขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้ โดยเฉพาะตอนนี้เราโด่งดังมากไปในโซนประเทศ ยุโรปแล้วก็อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ามาในไทยตั้งแต่ปีไหน
2023 ค่ะ ก็คือพร้อมกันกับทีมพวกพี่นี่แหละ เราเริ่มมา join Pop Mart ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2023 นะคะ บริษัท Pop Mart Thailand เนี่ยเป็นบริษัท Joint Venture Company ระหว่าง Minor Lifestyle นะคะ กับ Pop Mart China เราเป็น JV Company ด้วยกัน Set up ทีมก็มีพวกพี่นี่แหละเข้ามาทำงานด้วยกัน store แรกที่เราเปิดก็คือ Pop Mart สาขา Central World ค่ะ เป็นสาขาแรกที่เราเปิดในเดือนกันยายน 2523 แล้วก็ store นั้นน่ะจัดได้ว่าเป็น number one global store ranking อันดับหนึ่งตั้งแต่เดือนแรกจนถึงปัจจุบันที่เรา ranking ไม่เคยตกเลย ยอดขายถือเป็นอันดับหนึ่งในโลกค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 11 สาขาค่ะ รวมสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ 11 11 ใช่ค่ะ
แล้วทั่วโลกมีแบบ
ทั่วโลกตอนนี้มีมากกว่าเกือบเกือบ 5,000 store แล้วค่ะ ในทั้งหมด 26 ประเทศค่ะ ประมาณนั้น 5,000 store ทั่วโลก ถือว่าเติบโตเยอะมากในปีที่ผ่านมาค่ะ จริงๆ แล้วเริ่มต้นเลยอ่ะเราต้องบอกก่อนว่าคุณงามความดีทั้งหมดอ่ะต้องมอบให้กับ consumer เป็นหลักนะ เพราะว่าลูกค้าประเทศไทยลูกค้าคนไทยอะค่ะ ลูกค้าเราอ่ะน่ารัก เป็นคนคนไทยเป็นคนเปิดกว้าง เป็นคน open mind ใจดี มีความสนุกสนานอารมณ์ขัน จริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นจาก character ของลูกค้าเราได้เลย พอมีอะไรน่ารักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดใจที่จะอยากจะเข้าไปรู้จัก อยากที่จะเข้าไปจับไป engage กับน้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่เป็นการยากเลยสำหรับทีมพวกพี่ที่จะ introduce IP ภายใต้ Pop Mart ของเรา และโชคดีที่ภายใต้บ้าน Pop Mart Global อะค่ะ เราอะมี IP เยอะมากอยู่ในนั้น IP ก็คือตัว character นะคะ เรามี character เนี่ยเยอะมากเลย มากกว่า 30 character ที่อยู่ภายใต้เรา ตอนนี้อัปเดตแบบน่าจะ 50 หรือ 100 แล้วล่ะอะไรเงี้ย ในกลุ่มเนี้ยเราเรียกว่า IP ที่ under ลิขสิทธิ์ Pop Mart เองที่เราถือลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว หรือ IP ที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตนะคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือเรา cross over ระหว่างลิขสิทธิ์ที่เราซื้อมากับ IP under เรากลายเป็นงาน cross over มากมายที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตผลงานที่สร้างสรรค์ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยทำให้แบบทุกๆวันศุกร์เรามีสินค้าใหม่ launch ทุกๆอาทิตย์ ทุกๆอาทิตย์ค่ะ ทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์แต่สังเกตว่าคุณส้มลองสังเกตหน้าร้าน Pop Mart ทุกวันศุกร์จะมีคิวลูกค้ามารอคิวซื้อของทุกๆวันศุกร์ค่ะ อันนี้เป็นภาพที่เรา เขาเรียกอะไรอยู่กับมันมา 2 ปีแล้วค่ะ เกือบ 2 ปีแล้ว อะไรคือเสน่ห์ของกล่องสุ่มก็คือความรู้สึกที่เราได้ลุ้น และเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะชอบแหละว่าแบบ เอ๊ะเราจะได้ตัวนี้ไหม เราอยากจะได้ตัวนี้ไหมนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญคือการหา Secret Secret คือสิ่งที่ พิเศษใช่ไหมคะ มันไม่เหมือนใคร แล้วโอกาสที่จะเจอมันมีน้อยมาก ดังนั้นเนี่ยแหละคือเสน่ห์ว่า เอ๊ะเราอยากได้ Secret อะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนอันนี้ อันนี้ก็เป็น Secret ที่เราตามหาเจอมาเหมือนกัน เป็น Secret ก็มีหลาย level Secret บางซีรีส์มี Secret ปกติ บางซีรีส์มี Super Secret ก็คือมี possibility ในการเจอ Super Secret น้อยมาก แต่ก็มีค่ะ แล้วแต่ซีรีส์ค่ะแล้วแต่ซีรีส์ไม่เท่ากันเลย Crybaby Artist เป็นคนไทยที่เราภาคภูมิใจที่ทุกท่านรู้จักกันดีใช่ไหมคะ ก็คือคุณมดชนิสา ก็เป็นศิลปินที่เราภาคภูมิใจมาก ตอนนี้ยังมีท่านเดียวที่อยู่ภายใต้ Pop Mart ค่ะ แต่ว่าเอาเป็นว่าล่าสุดละกันที่ไม่นับรวมน้อง Mango Sticky Rice ตัวนี้ ก็จะเป็นน้องดีมู50 ปีที่เราฉลองความสัมพันธ์ไทยจีน เมื่อเดือนที่แล้วที่เราเพิ่ง launch ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีคือน้องดีมูอะค่ะ ก็ไม่ได้เป็น IP ที่คนไทยรู้จักทุกคนถูกปะคะก็ยังคงอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่เขารู้จักน้องดีมูแต่ถ้าเทียบกับ IP อื่นๆแล้วเนี่ยน้องดีมูอาจจะเป็น top 5 แหละ ทีนี้พอเราเริ่มทำ Collection Thailand Limited แล้วที่สำคัญคือมันมีความหมายมากที่เป็นตัวแทนเป็น Friend of ไทยกับจีน ที่เป็นความสัมพันธ์ยาวนาน จริงๆ เรามีความสัมพันธ์ไทยกับจีนเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอะมันยาวนานมาก แต่ว่า Official จริงๆ ที่เราแบบเริ่มรู้จักกัน เข้าใจกันเป็นในฐานะของเขาเรียกว่าอะไรอะความสัมพันธ์ทางการทูตอะค่ะก็ 50 ปี น้องดีมูก็เลยถูกดีไซน์พิเศษมาเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ ก็จะเป็นตุ๊กตาพวงกุญแจน้องดีมูรูปช้าง ก็เป็นที่นิยมดังคือคนจีนบินมาเมืองไทยเพื่อจะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนไทยก็ซื้อเยอะมากเลยเนี่ยก็เป็นที่ภูมิใจเหมือนกันนะคะที่ชาวโลกเนี่ยก็จะรู้จักว่าโอเคช้างของเราเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทีมไทยแลนด์กับ Headquarter ว่าโอเคไอเดียที่เราอยากจะมีอยากจะทำเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม เขาเข้าใจมันหรือเปล่า เขา buy หรือเปล่าเอาง่ายๆ ถ้าเขา buy เราสามารถไปต่อ step ต่อไปได้ แล้วก็ตลาดเราอะค่ะก็ไซส์ตลาดเราอะก็ใหญ่มากพอที่เขาจะหันมามอง แล้วก็ support ดีกว่า support ให้เราแบบเติบโตไปข้างหน้าอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าง sustain มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เราจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าศิลปินและ headquarter อะไม่สนับสนุนไอเดียเหล่านี้ อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณเขามากๆค่ะ ตอนนี้ ranking อันดับหนึ่งในโลกอ่ะเป็นลาบูบูต้องยอมรับนะคะว่าที่เราฮิตกันไปเมื่อปีที่แล้ว อันนี้เราบอกเลยว่าประเทศเราอ่ะโอ้โหแบบ สุดๆ ทันสมัยมาก ถึงบอกว่าลูกค้าคนไทยทันสมัยมาก เล่นก่อนสนุกก่อนได้ก่อนก่อนเพื่อน แล้วเราก็คือไปที่ไหนไป Pop Mart ประเทศไหนก็คือไปเยี่ยมเขาทุกที่ มีเสียงคนไทยอยู่ในร้าน Pop Mart ทุกที่เลยค่ะ จนเขาจะต้องมี instruction ภาษาไทยด้วย จากปกติมีจีนอังกฤษตอนนี้เพิ่มเป็นไทย เพราะว่าลูกค้าคนไทยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนน้องลิซ่านะคะ ก็จุดเปลี่ยนของเราก็คือน้องลิซ่าก็ชอบแล้วก็ชื่นชอบลาบูบูเนาะเธอก็โพสต์เธอก็ห้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นจุดที่ทำให้ลาบูบูเป็นที่ขยายและรู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงๆ แล้วก็ตอนนี้ไปถึงอเมริกายุโรปหลายวงการมากมายดีไซเนอร์ระดับโลกหลายคนที่ชอบลาบูบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดที่ทำให้ลาบูบูไม่หยุดที่จะแบบเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศไทยเราก็กระแสดีมาตลอดนะคะ อาจจะมีแบบ slow บ้างในช่วงที่ อย่างเช่น Cry Baby launch คอลเลคชันใหม่ คนไทยก็จะเทใจมา Cry Baby บ้างเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ บางที Space Molly ออกคอลเลคชันใหม่ น้อง Molly ออกคอลเลคชันใหม่ ก็จะเทใจไปบ้างนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็จะกลับมาที่ลาบูบูเหมือนเดิม เป้าหมายที่น่าตื่นเต้นของเราอะค่ะ คือเราคงไม่ได้เซตมันเป็นในเชิงแบบ quantity อะว่ามันจะต้องเติบโตไปกี่สาขาหรือว่ายอดขายเท่าไหร่ อันนั้นอะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเราค่ะสำหรับเราเป้าหมายของเราคือเราอยากจะ bring joy and happiness ให้คนไทยมากกว่า อันนั้นคือสิ่งที่เราระลึกเสมอว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงทำให้คนไทยมีความสุขทำยังไงถึงคนไทยถึงจะได้สนุกกับมันก่อนคนอื่น เราฉันก็มีนะ ได้เจอศิลปินโดยที่ไม่ต้องบินไปหาเขาที่จีน คนไทยก็จะได้เจอศิลปินที่เขารักได้ที่เมืองไทยนี้แหละอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องความเป็นไทยของเราอะ ที่น่าภูมิใจอะ ชาวโลกก็ควรจะรับรู้มันไหม อย่างเช่นน้อง Mango Sticky Rice ที่เราดีใจ ภูมิใจกับมันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แหละคือเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราตลอด แล้วยิ่งไปกว่านั้นสุดท้ายก็คือการคืนความสุข ความสนุกให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาส ที่เขาไม่มีโอกาสจะเดินมาซื้อของที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ บางอย่างเราก็จะมอบ art toy ที่เรามี บางตัวเรามีเราใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรามันยังดีอยู่ เราจะไม่เอาไปขายที่ไหน แต่เราจะไปมอบให้น้องๆ ที่เขาไม่มีโอกาสจะซื้อมัน หรือว่าเราใช้ตัว figure เราเนี่ย ไปช่วยสภากาชาดที่ให้เขาจะได้เลือดที่มีคุณภาพอะค่ะ เลือดคุณภาพคือเลือดจากใครก็เลือดจากน้องๆ Gen Z ใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ ที่สุขภาพแข็งแรง เลือดเหล่านั้นก็จะ return ไปช่วยผู้ป่วยใน generation
อันนั้นเป็นแบบ โครงการ CSR ที่เราแบบคืนให้กับสัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนั่นเป็นความตั้งใจที่เราจะทำสิ่งนี้ต่อไป คือเหมือนกับว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันควรจะถูก ปลูกจิตสำนึกอะไม่ใช่เฉพาะ Pop Mart หรอกค่ะ จริงๆก็ถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการ inspire บริษัทเรานะแล้วอื่นๆนะคะ ก็มันก็จะดีกับคนไทยด้วยกันเอง